ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ออกแคมเปญเงินฝากประจำ สิบห้า เดือนนะครับ กับบัญชีเงินฝากประจำออนไลน์ KKP e-Fixed Deposit นะครับ รับดอกเบี้ยสูงสุดถึง สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับดอกเบี้ยแบบก้อนโตนะครับ ฝากเงินก้อนใหญ่รับดอกเบี้ยก้อนโตนะครับ ฝากพิเศษเพียง สิบห้า เดือนเท่านั้นนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ KKP e-Fixed Deposit นะครับเงินฝากประจำฝากง่ายให้ดอกเบี้ยสูงนะครับ โดยสามารถเปิดบัญชีผ่าน KKP Mobile Application ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองไม่ต้องไปสาขา เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีวิธีการเปิดบัญชีแบบละเอียดนะครับ ให้คุณ ข้อสองนะครับ เปิดบัญชีนะครับ หนึ่ง บัญชีสามารถเลือกระยะเวลาการฝากได้จากระยะการฝาก สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน และ สิบห้า เดือนนะครับ สูงสุด เริ่มออมง่ายๆเพียงเดือนละ เอ่อไม่ใช่เพียง ห้าพัน บาท เริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทนะครับ รับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงสุด หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเมื่อเปิดบัญชี KKP นะครับ Savvy นะครับ เพื่อเป็นบัญชีรับดอกเบี้ยของ KKP e-Fixed Deposit นะครับ ลองมาดูรายละเอียดกัน เงินฝากประจำนะครับ เงินฝากประจำมีระยะเวลาให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากประจำ สาม เดือน วงเงินไม่จำกัดวงเงินนะครับ การรับฝากอัตราดอกเบี้ยได้ไปเลย หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เงินฝากประจำ หก เดือน ไม่จำกัดวงเงินนะครับ ได้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินฝากประจำ สิบสอง เดือน ไม่จำกัดวงเงินได้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินฝากประจำพิเศษ สิบห้า เดือนนะครับ จำกัดวงเงินสูงสุดไม่เกิน สองร้อย ล้านบาท ได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว น่าสนใจขนาดนี้นะครับ ไปติดตามเงื่อนไขกันต่อนะครับ เงื่อนไขของผลิตภัณฑ์นะครับ เงื่อนไขผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ให้บริการเฉพาะประเภทลูกค้า หนึ่ง บุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดและเข้าเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ของที่ธนาคารกำหนดนะครับ สอง ผู้ฝากสามารถขอเปิดบัญชี เฉพาะบัญชีที่มีชื่อบุคคลคนเดียวเป็นเจ้าของ และผู้ฝาก หนึ่ง รายนะครับ เปิดบัญชีได้ หนึ่ง บัญชีโดยไม่จำกัดรายการฝาก สาม ผู้ฝากสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตนเองนะครับ ผ่าน KKP Mobile Application ตั้งแต่เวลา หก นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา โดยทำการพิสูจน์และยืนยันตัวตนผ่านบริการ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ หรือสามารถพิสูจน์และยืนยันตัวตนได้ที่ตู้ เอ ไอ เอส Smart นะครับ โดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดที่จุดให้บริการได้ที่เว็บไซต์นะครับ สี่ ผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับหรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคารเพื่อเป็นการรับโอนอัตราดอกเบี้ยโดยชื่อบัญชีจะต้องตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากประจำแบบไม่มีสมุดคู่ฝากนั่นเองนะครับ ห้า จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง ห้าพัน บาทนะครับและฝากครั้งต่อไปต้องไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หก จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก เจ็ด กรณีมีการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับผู้ฝากจะต้องเข้าใจเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะ ระยะเวลาการฝากถ้าไม่ถึงสามเดือนนับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาการฝากตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ยังไม่ครบกำหนดนะครับวัน ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากแต่ละแคมเปญนะครับธนาคารจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบออมทรัพย์ทั่วไปนะนะครับณวันที่ฝาก แปด เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับสำหรับระยะเวลาฝากปกติธนาคารจะทำการฝากต่อให้อัตโนมัติตามประเภทและระยะเวลาการฝากเดิมซึ่งผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินนะครับฝากประจำที่ธนาคารประกาศกำหนดอยู่ณขณะนั้นสำหรับระยะเวลาพิเศษนะครับธนาคารจะทำการฝากต่อโดยอัตโนมัติในระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ธนาคารประกาศณขณะนั้น เก้า ธนาคารจะคำนวณและหักภาษีเงินได้ นะครับหักหน้าที่จ่ายจากดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรที่กำหนดไว้ สิบ อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารได้กำหนดเอาไว้เพราะนั้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีนะครับ เรามาดูวิธีการนะครับวิธีการฝากกันนะครับเปิดบัญชีนะครับ ง่ายๆผ่านขั้นตอนดังต่อไปนี้ในกรณีที่คุณมี KKP Mobile นะครับคุณก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับเปิดบัญชีได้ด้วยตนเองเป็นบัญชีออนไลน์นะครับ เข้าไปปุ๊บนะในหน้าบัญชีของคุณนะครับใส่พินหกหลักให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเลือกบัญชีนะครับเลือกเมนูบัญชีนะครับ เลือกอื่นๆและเลือกเปิดบัญชีออนไลน์นะครับเมื่อกด ปุ่มนะครับต่อไป เข้าไปที่บัญชีนะแล้วก็เลือกอื่นๆแล้วก็เลือกเปิดบัญชีออนไลน์นะครับแล้วก็กดต่อไป สาม เลือกบัญชีออนไลน์และเลือกเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับ สี่ นะครับเลือกวัตถุประสงค์ในการเปิดฝากนะครับกรอกรหัสผู้แนะนำถ้าไม่ทราบนะครับรหัสสามารถกดต่อไปได้ไม่ทราบรหัสก็ไม่ต้องกรอกนะครับ ตรวจสอบข้อมูลติดต่อนะครับและกรอกข้อมูลนะ เอฟ เอ ที ซี เอ นะครับ แจ้งสถานะความเป็นบุคคลอเมริกันสำหรับบุคคลธรรมดานะครับ เจ็ด นะครับ ระบุจำนวนการฝากนะครับ ระยะการฝากและบัญชีเพื่อรับดอกเบี้ยสำหรับ kkp นะครับ e-Fixed Deposit นะครับ เลือกไป แปด นะครับ ยืนยันข้อมูลการสมัครบัญชีนะครับ เก้า นะครับ โอนเงินจากบัญชีที่ต้องการไปยังบัญชี kkp e-Fixed Deposit นะครับ สิบ เมื่อเปิดบัญชีสำเร็จท่านก็จะได้รับอีเมลแจ้งผลการเปิดบัญชีเงินฝากสำเร็จนะครับ แล้วก็เงินของคุณก็โอนเข้าไปบัญชีใหม่ที่เปิดไว้นั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลวิธีการเปิดบัญชีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติม kkp Contact Center ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ห้า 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 นะครับ หรือเว็บไซต์ เค เค พี เอฟ จี ดอท คอม นั่นเองนะครับ ใครต้องการที่จะสอบถามรายละเอียดนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะ มีบัญชีเงินฝากนะครับ ที่ให้เลือกแคมเปญต่างๆมากมาย ก็ลองไปดูกันนะครับ ตอบโจทย์นะ ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราจะเปิดบัญชีอะไรเนี่ย ศึกษาข้อมูลก่อนเป็นยังไง ตอบโจทย์เราหรือเปล่า ตอบโจทย์เราก็เปิดบัญชีนะครับ ถ้าไม่ตอบโจทย์ก็ไม่ต้องไปเปิดนะ เพราะว่ามีบัญชีให้เลือก เดี๋ยวนี้มีธนาคารให้เลือกหลากหลายบัญชีนะครับ แตกต่างกันไป